ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่ฟินแลนด์ ดินแดนที่ธรรมชาติงดงาม สีสันสวยงาม เปลี่ยนไปตามฤดูกาล ฤดูกา
ตัวใหญ่มากค่ะ
ล และวันเวลา
ดู มันปลาชะโดเลยค่ะ
เก็บเห็ด
ที่เอามือปิดไว้นี่มันติด
เข้าป่าอย่างสุขใจ
สีแดงนะคะเด้อเพราะว่า
เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส
กฎระเบียบกฎหมายที่นี่เขาไม่ให้เอาปลาเป็นปลาใหญ่ๆแบบนี้เขาไม่ให้เอาปลาเป็นเข้ามาในบ้านค่ะ
ตก ปลารักในการผจญภัย
จะต้องทำให้มันเสียชีวิตก่อนค่อยเอามายายก็เลยเอามือปิดไว้นะคะ
เข้าป่าเข้าใจ ยายเข้าใจไออุ่น
นี่เราก็ได้ตัวใหญ่มาก เขาเรียกปลาเห้ากี่ค่ะ ตัวเบ้อเร่อเลย อุ้ยแข็งเป็นน้ำแข็งปลาปลาเย็นเหมือนก้อนน้ำแข็งเลยค่ะ อันนู้นก็อีกกะละมังนึงจะทำไหวกันไหมเนี่ย อันนี้ก็อีกกะละมังนึง จะทำไหวไหมยายสนวันนี้ งานเข้าแล้วค่ะมาช่วยกันเด้อค่ะเด้อ ดีที่มีซุ้มความอุ่นเปิดซุ้มความอุ่นไว้ตรงนี้ค่ะ
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล
ไม่งั้นยืนไม่ได้หรอกค่ะอยู่นอกบ้าน
และหลงรักเรื่องราวผจญภัย
ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะ
ร่วมทุกข์ร่วมสุขร่วมปันใจ เข้าป่าเข้าใจ หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์ ดินแด
ต้องใช้อันนี้แหละค่ะถึงจะเก็บได้ไม่งั้นเอาไม่ออกเลยค่ะมีดเอาไม่ออกเลย
น ที่อบอุ่น งดงาม
ข้าวเหนียวค่ะ
ฟินแลนด์
หนังข้าวเหนียวมาก
ดินแดนแห่งรักงดงาม
คุณตาก็บอกทำไมไม่ใส่อู้ลืมใส่เสื้อกันเปื้อนมา ค่อยซักเอาเนาะ โอ้ยมันจับไม่ได้เลย หนาวมาก ตัวปลาเหมือนก้อนน้ำแข็งเลยค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะถามว่าปลาตัวนี้ไปเอามาแบบไหนเมื่อกี้นี่ก็ คุณ คุณลุงให้มาค่ะ คุณลุงเขาเอาไปใส่มอง ใส่มองนะคะมองของเขาก็จะเจาะน้ำแข็งเป็นร่องทางยาวนะคะ แล้วก็เขาใส่ลงไปแล้วก็ไปเจาะรูเจาะเป็นรูแล้วก็เจาะเป็นรูแล้วทีนี้อันตรงที่ใส่มองใส่ดักเขาก็ จะเจาะให้มันเป็นทางยาวไปอย่างกันนี่เขาก็ขึงไปนะคะตอนนั้นเขาก็ไปลากมา ขอคุณลุงไปด้วย คุณตาบอกว่าอย่าไปรบกวนเขา เขาไม่ให้รบกวน เพราะว่า แหล่งปลาน่ะแหล่งใครแหล่งมันเนาะค่ะ ที่ว่าเขาไปหาเขาก็ไม่ได้บอกกันเหมือน เขาไม่ได้บอกกันนะคะ เก็บผลไม้ ตกปลา เก็บเห็ดพวกนี้เขาจะไม่บอกที่กันนะคะอยู่ที่นี่ ไม่ใช่ว่าพี่น้องบ้านเรามาแล้วทีนี้ เพื่อนไม่บอกก็อย่าไปโกรธเขาเด้อเพราะว่ากฎหมายกฎระเบียบที่นี่อุ้ยเก็บปลาลงไปในไอ้ตัวไอ้ทำความอุ่นหอมหอมเหมือนปลาย่างเลย นี่แหละค่ะการทำมาหากินที่ต่างแดนของพวกเราพวกเราก็จะอยู่แบบนี้แหละค่ะ คุณตาถ้าอุณหภูมิไม่ติดลบหนักหรือว่าลมหนักก็คุณตาก็ออกไปวันนั้นยายสนออกไปกับคุณตาอยู่ค่ะอุณหภูมิลบหกลบเจ็ดองศาพวกเราก็ออกไป ถ้าหากมันไม่ลมจัดเราก็พอทนได้เนาะค่ะเราก็ต้องทำมาหากินอยู่กับความหนาวเราก็ต้องไปค่ะ แต่ยายสนกับคุณตาไม่มีมองเหมือนเขาค่ะคุณตา ข้างบ้านเขามีมองเขาก็ไปใส่มองนั่นแหละค่ะที่ยายสนบอกเมื่อกี้เขาใส่มองได้มาสองตัวค่ะ เขาก็เลยให้ยายสนกับคุณตามาตัวหนึ่ง อันนี้ยายสนจะใช้กรรไกรค่ะส่วนใหญ่ยายสนจะใช้กรรไกรมีดเราก็ใช้นิดหน่อยค่ะ กรรไกรจะใช้สะดวกไม่ต้องมานั่งสับป๊กป๊กเนาะค่ะถ้าเป็นมีดเราก็จะต้องมานั่งสับป๊กป๊กอะไรอย่างกันนั้นค่ะเราก็ใช้กรรไกรเอา อันนี้ก็ใช้มีดเล็กหั่นแล้วก็หักออกเลยค่ะ พวกเราก็จะใช้ชีวิตกันอย่างกันนี้แหละค่ะอยู่ในต่างแดนก็หาอยู่หากินทำมาหากินเหมือนบ้านเรา บางคนบางท่านพี่ๆน้องๆไม่เคยเห็นก็จะคิดว่าวาดภาพตั้งแต่ที่ว่า คนที่เขาได้ดีมีสุขเนาะค่ะ คนที่เขาได้ดีมีสุขเขาไม่ได้มาทำอย่างกันนี้เขาไปทำงานทำการเขาก็มีเงินซื้อกินเขาก็ไม่ต้องมานั่งทำแบบนี้ค่ะคนที่ว่าบางคนเขาก็ได้สบายสามีเขาไม่ให้ลำบากอะไรเลยอันนั้นก็สบายอีกแบบหนึ่งค่ะ นี่แหละค่ะยายสนถึงมาสะท้อนชีวิตให้พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆได้ชมบางคนบางท่านอาจจะคิดว่าอือหือได้สามีฝรั่งคงจะสุขสนุกสบายมันก็ไม่เหมือนกันนะคะแล้วแต่วาสนาของใครยายสนถึงมาสะท้อนชีวิตให้พี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆได้ชมจะได้รู้ว่าเออได้สามีฝรั่งไม่เหมือนกันทุกคนนะคะเด้อแต่ละครอบครัวปลาเอามาทำไม่ไหวเลยห้อง เป็นกะละมังมันตัวเล็กแล้วให้โทรให้เพื่อนบ้านอันนี้ตัวใหญ่มากเอาไปก้อยพี่น้องจ๊ะ มันได้ตัวตัวเล็กมาแล้วทีนี้ถามว่าตัวเล็กเอาไปทำอะไรคนที่นี่เขาจะเอาไปทำไส้ขนมปังนะคะเขาจะเอาไป เขาจะเอาไปไปแบบคลุกเคล้ากับไอ้พวกเครื่องปรุงอะไรของเขาแล้วที่เขาทำขนมปังน่ะขนมปังดำน่ะก้อนใหญ่ๆเขาทำขนมปังดำก้อนใหญ่ๆแต่เขาจะสอดไส้ตัวนี้เข้าไปข้างในแล้วเขาจะไปอบพออบแล้วปลาเขาจะดูกระดูกของปลานะคะมันจะกรอบเลยค่ะมันจะกินได้ทั้งกระดูกเหมือนปลากระป๋องนั่นแหละค่ะเขาจะแพไปทำแบบนั้นแหละค่ะเขาเรียกกะลากะลาคุโก นั่นแหละค่ะทำไส้ขนมปังแล้วค่ะก็โทรเพื่อนบ้านมาช่วยแล้วไม่ไหวค่ะทำไม่ไหวยายเอาแต่ปลาขาว แล้วเอาตัวไอ้ที่อันนี้น่ะคุณตาถึงเอามาไงค่ะตัวเล็กเราเอามาเราก็ได้เอามาทำนี่แหละค่ะไส้ขนมปัง เอามาทำไส้ขนมปังค่ะ เราก็อยู่แบบนี้กันแหละค่ะหาอยู่หากินทำอยู่ทำกินกันแบบนี้ ชีวิต ของพวกเราก็วิถีบ้านอยู่เหมือนบ้านเราค่ะอยู่แบบเหมือนบ้านเราที่เมืองไทยหาอยู่หากินทำอยู่ทำกินเหมือนกันตัวก็เลอะมอมแมมเหมือนกันค่ะ ไม่แตกต่างกันนักหนานั่นแหละค่ะยายสนถึงมาแชร์การใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ให้พี่ๆน้องๆได้เห็นเนาะค่ะเนาะบางคนบางท่านก็จะได้เห็นแต่ที่ว่าสวยๆงามอันหรูหรา อันหรูๆหราๆอะไรแบบนั้นเนาะค่ะ ก็จะไม่เคยเห็นในชีวิตแบบนี้เนาะค่ะที่ว่าหาอยู่หากินแบบคนบ้านนอกคนชนบทแบบนี้แหละค่ะยายสนก็จะอยู่แบบนี้แหละค่ะหาผักหาปลา เนื้อตัวเสื้อผ้าก็ไม่ได้ใส่สวยใส่งาม สักเท่าไหร่ก็ใส่ เก่าๆเหมือนกันจะไปไหนค่ะถึงเราถึงได้ใส่ที่ว่า สวยหน่อยเหมือนอยู่บ้านเราถ้าอยู่บ้านเราก็ใส่ปกติธรรมดาพอเวลาจะไปไหนก็ใส่ตัวใหม่หน่อยอะไรอย่างกันนั้นแหละค่ะก็เหมือนกันค่ะนี่แหละค่ะชีวิตเมียฝรั่งบ้านนอกก็เหมือนกันยายสนต้องบอกว่าทุกคลิปทุกวิดีโอยายสนจะทำคนไทยในต่างแดนหรือว่าชีวิตเมียฝรั่งบ้านนอกแล้วค่ะเด้อเพราะว่าก็นอกจริงๆพี่น้อง อยู่จนปากเขียวปากแหลมหมดแล้วนี่ คุณตาเอาปลาแม่ไซส์เดียวกันเลยสงสัยไปนั่ง ไปนั่งหย่อนเบ็ด <laughs> สองที่ได้มากระมังหนึ่งเลยมั้งค่ะเพราะว่าปลาไซส์เดียวกันหมดเลย ปลาเข้ามาทีเขาก็จะมาเป็นฝูงนะคะ แกก็ไม่ลุกหนีสงสัยแกไม่ลุกหนีมั่งสงสัยมันในการตกค่ะ <laughs> เอากล้องส่องลงไปก็จะเห็นฝูงปลามาก็จะดึงเอามันใหญ่ของแก ดึงเอาปลาตัวเล็กก็เอามาเนี่ย มันก็เป็นอาหารหมดแล้วค่ะถ้าว่าขยันทำมันก็เป็นอาหาร แล้วตัว เพื่อนบ้านมาเอาแล้ว อู้อู้มีนะอุตตซาระกิตะละอุตตสินะ เพื่อนบ้านก็ มีนะอุตตซาระกิ <laughs> Kato se tippuu tuolla. Ottako tämä pientä? Se tulee pehmonen.
Sä et tarvitse enempää.
No niin. Ota vaan. Sitten minä laitan uuni yksi pentti uuni sopivasti.
Tuo yksi kana tuossa.
Ja yksi pentti kala uuni. Ota vaan. Minä ottaa saa tälle kala.
Tuossa on yksi.
Joo. Hyvä. Ottako pientä?
Ai sillä on ollut iso haukikin.
Joo.
Aha, no on sulla siivu.
Kato. Joo. Se naapuri antoi. Kiitoksia kyllä. Auta mua.
Joo.
<laughs> โอเค ขอบคุณเพื่อนบ้านบอกว่า ขอบคุณมากๆที่มาช่วยฉันเอาไปทำ <laughs> มันทำไม่ไหว อันนี้เหลือปลาขาว อันนี้ก็กะละมังนึงแล้วค่ะ ก็ได้ให้เพื่อนบ้านไป คุณตาเอาแต่ตัวเล็กมา อันนี้แหละค่ะ พวกเรามีอะไรก็แบ่งกันกินค่ะ ทำแล้วก็แบ่งกัน บางทีน้องๆนุ่งๆคนไหนไปทำงานไม่มีเวลาทำบางทียายสนก็ทำไว้ แล้วก็ เรียกให้น้องๆนุ่งๆมาเอาไปทำกินก็มี แล้วก็บางทีกันนี่แหละค่ะ มีเพื่อนบ้านมีใครอยากจะได้ก็โทรหากัน แล้วก็ให้กันมาเอาค่ะ เราจะอยู่กันแบบนี้แหละค่ะ ถ้อยทีถ้อยอาศัยเหมือนบ้านเราค่ะ อันนี้ก็แบ่งกันอยู่แบ่งกันกิน ก็เอาไปทำไส้ขนมค่ะ อันนั้นก็โอ้โหได้สามลูกของเขานะมั้งเพราะว่าทำไมถึงบอกว่าทำไส้ขนม เพราะว่าเพื่อนบ้านมีเตาสมัยแบบสมัยโบราณเตาที่ว่าแบบเตาผิงนั่นแหละค่ะแต่เป็นเตาอบอบขนมปังของเขา เป็นเตาอบอบขนมปังของเขาแบบสมัยโบราณเขามีประจำบ้านของเขาค่ะ แบบบ้านยายสนนี่จะทำไม่ได้เด้อค่ะ พวกขนมแบบขนมปังดำก้อนใหญ่ๆอะไรอย่างกันนั่นแหละค่ะ เพื่อนบ้านทำได้ บางทีเพื่อนบ้านก็เอามา มาแบ่งกินค่ะ เพราะว่าเขาเป็นเตา เตาแบบเตาผิงนี่แหละค่ะ แต่ว่าข้างล่างก็จะเป็นเตาอบข้างบนก็มันร้อนเราก็ทำอาหารได้ด้วยข้างข้างบนเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะในการเป็นอยู่เดี๋ยววันหลังยายสนจะไปถ่ายทำมาให้ชมค่ะในบ้านของเพื่อนบ้านเขาอบยังไงขนมเตาสมัยโบราณเนาะค่ะ อันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังค่ะ แต่ละคลิปแต่ละวิดีโอยายสนก็แชร์การเป็นอยู่ แชร์การใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ให้พี่ๆน้องๆได้ชม พอซ้ำเนาะค่ะ พอถึงนู่นนะคะ หิมะละลายก็ค่อยว่ากันอีกคอนเทนต์ใหม่ๆ อันนี้เราก็หาอยู่หากินกันไปก่อน ยายสนก็กราบขอบพระคุณมากๆที่พี่ๆน้องๆไม่ทิ้งยายสนเนาะค่ะเนาะก็ขอให้อายุวันโนสุขังพลังขอให้คุณพระคุณเจ้าคุ้มครองปกปักรักษาแคล้วคลาดปลอดภัย ขึ้นรถลงเรือไปเหนือลงใต้ใดๆนอนหลับก็ให้ฝันดี นอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนทำมาค้าขายทำมาค้าขึ้นเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นทุกอาชีพทุกคน เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ มือเปื้อนค่ะ